Linco Light Stand Premium Grade ขาตั้งสำหรับวางไฟ LED COB และไฟอื่น ๆ สามารถปรับความสูงได้สูงสุด สองจุดแปด เมตร วัสดุแข็งแรงทนทาน เนื้อโลหะแตกต่างจากโลหะทั่วไปในท้องตลาด รองรับน้ำหนักสูงสุดถึง สิบห้า กิโลกรัม สามารถใช้กับไฟสตูดิโอขนาดใหญ่ได้ ขาตั้งเป็นแบบ สาม ท่อน สามารถปรับระดับความสูงต่ำในการใช้งานต่างๆ ได้ มีตัวค้ำแบบ Extra Support วัสดุเป็นอลูมิเนียมเกรดพรีเมียม คุณภาพสูงกว่าขาตั้งในท้องตลาดทั่วไป แข็งแรงทนทาน มาพร้อมกับสารเคลือบผิวชนิดพิเศษกันรอยได้ดียิ่งขึ้น ลดรอยนิ้วมือ ขาตั้งมีตัวล็อกอัตโนมัติ ป้องกันการกางขาตั้งออกเอง แม้ลืมบิดล็อก ลูกบิด เอ บี เอส คุณภาพดี ทนความร้อนได้สูง มียางกันลื่นที่ปลายขาตั้งทั้ง สาม ขา ช่วยให้ตั้งวางได้มั่นคงมากขึ้น และยังมาพร้อมกับห่วงยางกันกระแทกที่เสาสองท่อน ในกรณีลืมล็อกตัวปรับระดับขาตั้ง สนใจหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ซีต้าช็อปออนไลน์ หรือคลิกที่ตะกร้าได้เลยนะครับ